ให้ชมบรรยากาศนะครับบริเวณ ทางเข้าพระธาตุพนมนะครับด้านข้าง ตอนนี้เขาก็จะมีการ จัดนิทรรศการ นะครับอยู่ด้านหน้าของบริเวณ พระธาตุพนมนะครับเห็นเห็นปลายยอดไหมครับมียอด ที่น้อง น้องกะละแม น้องกะละแมจะมาทำ ที่บริจาค ทองคำมาเป็นปลีหุ้มยอดนะครับ น่าจะประมาณ หลายหลายสิบล้านนะครับประมาณห้าสิบล้านบาท ที่น้องกะละแม มาร่วม ถวายทองคำเพื่อจะ ทำเป็นปลียอดพระธาตุพนมที่ กำลังบูรณะไปเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแผงลอตเตอรี่ แผงรางวัลเนาะ
มีหนึ่งใบสองใบสามใบจ้า
ใบละเท่าไหร่จ๊ะ
ใบละร้อยค่ะ
ใบละร้อยเนาะ ราคาปกติเนาะใบละร้อย ใครชอบเลขไหนก็เชิญได้ครับ เดี๋ยว ต้องเดี๋ยวเข้าไปไหว้ขอพรก่อนแล้วค่อยออกมาครับผม ก็พูดคุยกับ แม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคนสวย บรรยากาศก็ดูดีสวยงามนะครับคนก็ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็มีการแพร่ระบาดของโควิดแต่ว่า เราก็ทำการป้องกันเอานะครับ เรียกว่า social distancing เหมือนกันเถอะนะครับเป็นภาษาอังกฤษ ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้า จะ ระงับยับยั้งเลยโดยการ ล็อกดาวน์เนี่ยก็ ทำให้เศรษฐกิจเสียหายนะ นี่ก็จะเป็น หน้าทางเข้า พระธาตุพนมนะ ยังมี แผงลอตเตอรี่เยอะแยะมากมายครับ ก็เป็น ผู้ที่เข้ามา แผงลอตเตอรี่นะครับมาเสี่ยงโชค แผงลอตเตอรี่ ก็ทำบุญเสร็จก็ออกมา ซื้อได้ครับ ก็จะถูกหรือไม่ถูกนี่ก็ แล้วแต่บุญวาสนาของเราด้วยนะครับนี่ อันนี้คือเป็นทางเข้าทางด้านหน้าของพระธาตุพนมนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ริมแม่น้ำโขงนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น แขวงสะหวันนะเขตนะครับของประเทศสปป.ลาว มาจากโรงเรียนไหนครับนี่ อยู่ที่ไหนบ้านสงเปือยอยู่ที่ไหนครับ อำเภออะไร อำเภอเมืองจังหวัด มุกดาหารเนี่ยมาจากมุกดาหาร แล้วก็มาเที่ยวพระธาตุพนม ก็เป็นเมืองที่ มีชายแดนติดกันนะครับมุกดาหาร นครพนม ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านหน้านะครับ คือเป็นคล้ายๆเป็นซุ้มทางเข้าตรงกำแพง เข้านะครับ เข้ามาก็จะเป็นบริเวณลาน ของพระธาตุพนม ตรงที่บูชาดอกไม้นะครับ ด้านหน้า เข้ามาบริเวณ ในขอบ ของ พระธาตุนะครับ ต้องถอดรองเท้าเข้ามานะครับ ก็จะมีผู้มาทำ ประทักษิณนะครับคือ เดินเวียนขวา เพื่อทำการแสดงความเคารพหรือบูชา ต่อ พระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณของ พระพุทธเจ้านะครับหรือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่าน ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับสามารถที่จะ ดึงหรือขนสัตว์โลก ออกจากวังเวียนหรือวังวนหรือวัฏจักร แห่งความทุกข์นะครับ ก็จะเดินเวียนขวานะครับสามรอบ ต่อไปก็จะได้เดินประทักษิณนะครับเดินขวานะครับ ไปเรื่อยๆมาทางนี้มา เป็นรอบที่สี่นะในชีวิต มาก็ต้อง เดินเวียนขวา เพื่อ แสดงความเคารพนะครับ กราบไหว้บูชา ก็จะเป็นด้านหลัง องค์พระธาตุ ทำบุญเวียนเดินรอบเสร็จแล้วก็ ออกมา ข้างหน้านะครับมี
ปัจจัยบริจาคพร้อมครอบครัวนะครับอนุโมทนาบุญขอบคุณกับนางสาว
การทำบุญ บริจาคปัจจัยนะครับ ตามธรรมเนียม
อ้อยไก่เนาะนามสกุลแสงสุวรรณของครอบครัว
ตามหลัก ของ ศาสนาพุทธนะครับคือ
เจ็ดสิบสี่หมู่ที่สิบเอ็ดกลุ่มมาธาตุพนมเช่นกันเนาะหนึ่งเอาหลายมัดก็ได้ที่ไพ่ผูกข้อมือนะ
การให้ทาน ทำบุญ ให้ทานนะครับ ตามพลังศรัทธาของเรานะครับ
ครับเอาเลยครับไปผูกข้อมือลูกสาวผูกข้อมือคนในบ้านนะครับ
ยี่สิบบาท
มัดหนึ่งมีด้วยกันสองเส้นผูกได้สองคนต่อหนึ่งมัดหลายคนทางบ้านก็หยิบให้ครบกันเด้อไพ่ผูกแขนครับเป็นไพ่มงคลนะครับเนาะไพ่ข้อผูกแขน
รวม รวมอำเภอเลยนะครับ
ความ
ตรงก็จะเป็นทางออก
บทบาทในวิชา นะครับก็ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลพระพุทธ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบูชา วัตถุมงคลเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่ช่วยหนูหน่อยค่ะ
อ่า อ่า นี่
สอง
ลูกสาวมาขายลอตเตอรี่ด้วยมีเลขอะไรบ้างลูก
มีทุกเลข
ตัวไหนบ้างเออ กี่ใบชุดกี่ใบ
มีชุดสองใบกับใบเดียว
ใบเดียวเนาะเอาเอามาเอามาใบหนึ่งลูกเอามาใบหนึ่ง
เอาหนูหน่อย ใบหนึ่ง
เอาตัวไหนก็ได้เออ
หนูมาก่อน นี่ใบหนึ่ง
ร้อยหนึ่งนะ
อ๋อเห็นแล้ว
เอาไปดูลูกลูกสาวแกอยากดูว่าทหารโดนขาขาด ไปจับดูลูกไปจับดูว่ามีมีขาแท้ขาเทียมไหมตัวไหนขาแท้ตัวไหนขาเทียมเอาไปจับดูจับดู
หนูตาดี
เอาท่านี้
ไหนอ่ะ ข้างนี้
แต่เขา ไม่เชื่อไง
ข้างไหน
เอาลองจับดูจับดูได้นี่จับดูได้ตัวนี้
ข้างไหน
ตัวนี้ขาปลอมนี่
หรือจ่ายรวมกัน
เห็นนะ ขาปลอมจะดังป๊อกป๊อก เออจับดูจับดูเลยอ่า
ข้างนี้แหละ
เนี่ยลูกหลานนะสงสัยนะครับว่า
อันนี้ขาจริง
ขา โดนระเบิดนะครับที่ภาคใต้
อันนี้ขาจริงเหรอคะ
เอาลูกอ่ะ
ขอถูกวันที่หนึ่งนะคะพี่อันนี้ขาจริงเหรอคะ
ซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง จ้า
ไกลห่างนอพอคอยังคงเคียงข้าง รับรักสักครั้งคนดี ซื้อก็ขยันอย่างนี้ พี่มีแต่ใจ รักจริงรักที่นี่ รักรักพี่หนุ่มนอพอคอ